หลังจากที่เฮาเฮ็ดเวียกทางบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อาบน้ำอาบใน กินข้าวกินน้ำ เฮาก็จะออกมาท่งคอกงัวต่อเลยค่ะ เช้านี้ก็สิเป็นเช้าวันเสาร์ ก็สิเป็นเช้าวันหยุดเนาะค่ะ อีหล่าน้อยเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียน เฮาก็เลยได้ออกมาเฮ็ดเวียกอยู่ท่งแต่เช้านั่นนะ ก็เพราะว่าคนน้อยเพิ่นบ่ทันตื่น ให้พี่เพิ่นเฝ้าให้ มื้อธรรมดามื้อไปโรงเรียนนั่นนะ กว่าสิได้ออกมาท่งพู้น ปาไป 10 โมง 11 โมงพู้นนะ กว่าสิป้อนข้าวป้อนน้ำ กว่าสิอาบน้ำอาบใน กว่าสิแต่งโตให้ไปโรงเรียนเนาะค่ะ โอ้ย สายเติบอยู่ได้ มื้อนี้พ่อน้องแตงเพิ่นก็อยู่เนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ก็เลยอ้อมฮั้วเฮ็ดหม่องปล่อยงัวใหม่ เพื่อสิให้งัวออกไปแล่นเล่นนั่นนะ เพราะว่าอยู่ในคอกหลายมันก็บ่ดีเนาะ ซามเพิ่นเอางัวออกจากคอก เฮาก็สิมาเมี้ยนขี้งัวก่อนเนาะค่ะ เป็นอันดับแรก เพราะว่าถ้างัวบ่ได้อยู่ในคอก มันก็สิเมี้ยนง่ายกว่ากันนั่นนะ มันบ่กีดนั่นแหม ถ้างัวอยู่ในคอก มันก็สิเมี้ยนยาก พอแต่เฮาเมี้ยนขี้งัวเต็มรถแล้ว เฮาก็สิยู้ขี้งัวมาใส่หญ้าเลยค่ะ พี่น้องเห็นหญ้าหม่องที่มันเขียวๆ บ่ หม่องนั้นแหละ เฮาเอาขี้งัวไปใส่ เอาขี้งัวไปเท แล้วก็เปิดน้ำใส่ รู้สึกว่ามันเขียวไวกว่ากันแหมค่ะ ก็เลยเมี้ยนขี้งัวใส่รถแล้ว เฮาก็เอามาเทใส่หญ้าที่เฮาตัดออกใหม่เลย เฮารู้สึกว่ามันยาวไวงามไวนั่นแหม ถ้ามื้อใดขี้คร้านยู้ลงมาพุ้นละ ยู้ไปกองอยู่เทิงๆ พุ้นละค่ะ แต่เฮาเมี้ยนขี้งัวเสร็จแล้ว ภารกิจต่อไปก็คือเอาหญ้าให้งัวค่ะ หญ้านี่พ่อน้องแตงเพิ่นก็ได้ตัดไว้ตั้งแต่เช้าๆ แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นออกมาท่งก่อน แต่เฮาเมี้ยนขี้งัวเสร็จแล้ว เฮาก็พากันหอบหญ้าให้งัวต่อเลยค่ะ ปกติแล้วเฮาก็สิเอางัวไว้สองฝั่งเนาะค่ะ ก็สิมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ทีแรกก็ว่าแต่พ่อน้องแตงเพิ่นสิไล่งัวมากินข้างนี้นำ เฮาก็เลยหอบหญ้าใส่ฮางข้างนี้นำเนาะค่ะ ก็เลยบอกว่าบ่ต้องเอาใส่ข้างนี้ดอก ให้กินข้างเดียวก็พอ เพิ่นว่า ให้เขากินข้างเดียวเลย มันจั่งง่ายดี เพิ่นว่าเนาะ หลายคนก็สิสงสัยเนาะค่ะ ว่าคือบ่ถอยรถมาให้ฮอดพี้เลย จั่งสิบ่ได้ย่างหอบหลบไปหลบมานั่นนะ ก็คือว่ารถพ่วง ATV ข่อยมันมีขนาดใหญ่นั่นแหม ก็เลยถอยรถเข้ามาในช่องนี้บ่ได้ ก็เลยจำเป็นต้องหอบหญ้าหลบไปหลบมาแบบนี้แหละค่ะ ก็เอาให้บ่โดนเนาะค่ะ แป๊บเดียว เพราะว่ามันเป็นพื้นปูน หอบใส่หอบใส่เลยเนาะ เหี่ยก็ซ่างมัน เฮาจะค่อยมาปัดเอาทีหลัง พอแต่เฮาเอาหญ้าเอายุงให้งัวเสร็จแล้ว เฮาก็สิมาปัดกวาดพื้นแบบนี้เลยค่ะ นี่ล่ะค่ะ ข้อดีของการเทพื้น เวลาหญ้าเหี่ยมันก็สิบ่ได้ติดขี้ดิน แต่เวลาทำความสะอาดก็ทำความสะอาดง่ายพร้อมได้ อันนี้ก็ความคิดไผความคิดมันเด้อค่ะ บ่ได้บังคับให้ผู้ใดมาลาดปูนนำเด้อ แต่สำหรับเฮา เฮาก็ว่ามันง่ายนั่นล่ะเนาะ บางคนก็ว่ามีทุนมันก็เฮ็ดได้เบิดแหละ งัวราคาส่ำนี้สิให้ไปลงทุนอิหยังคักแท้ บางคนเพิ่นก็ว่าจั่งซี้แหม ถามว่าลงทุนหลายบ่เฮ็ดคอกงัวนี่ ตอบได้เลยว่าลงทุนหลายค่ะ สิบอกว่าคอกงัวของเฮานี่บ่ได้เฮ็ดเทื่อเดียวเด้อ เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ มีเงินแหน่เฮาก็ค่อยต่อเติมไปแหมค่ะ งัวที่พี่น้องเห็นอยู่ในคอกหลายๆ โตนี่คือบ่ได้ซื้อมาเทื่อเดียวเด้อ แรกเลยเฮาซื้อมาแค่สองโต เฮาก็เอามาผสมเอา แล้วทีนี้มันก็เริ่มออกลูกออกหลาน มันก็เลยได้หลายโตจั่งที่เห็นเลยค่ะ คิดซะว่าการเลี้ยงงัวก็เป็นการฝากเงินไว้นำธนาคารเนาะค่ะ เฮาจำเป็นเฮาก็ขาย เวลาบ่จำเป็นเฮาก็เลี้ยงไว้ ออกแม่แพร่ลูกได้หลายโตคือกัน ราคางัวในปัจจุบันนี้มันก็บ่คงที่เนาะค่ะ ก็จะมีช่วงงัวขึ้นช่วงงัวลงเป็นธรรมดานั่นแหละ แต่สิถูกหรือสิแพงเฮาก็ต้องเลี้ยงคือเก่าเนาะ บ้านเฮามันก็มีส่ำนี้ล่ะ บ่ให้ไปเลี้ยงงัวสิให้ไปเฮ็ดอิหยังเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า